ผลการสำรวจของ ตระกูลกันเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ การกระทำใดๆของทหารฝ่ายกัมพูชานะครับ และเมื่อ สี่ผืนด้วยกัน ท่านผู้ช่วยอยู่ด้าน
ครับวันนี้มีอะไรกันครับทำอะไรกันครับกำนันครับ
อ๋อ ก็ เป็นประเพณีโบราณก็คือหลังจากที่มีการ ปรับปรุงเมรุหรือสร้างเมรุใหม่หรือเปลี่ยนเมรุใหม่พอดีเราได้งบประมาณจากอบจมาเปลี่ยนเป็นเมรุไฟฟ้าเตาไฟฟ้า ก็เลยเป็นการแก้เคล็ดตามประเพณีโบราณก็คือ ใช้ต้นกล้วยเนี่ยมาแทนคนเพื่อเผาหลอก เพื่อว่าเผาแก้เคล็ดจะให้ไม่ให้ เมนเนี่ยกินศพกินคนในหมู่บ้านหรือในบริเวณรอบๆวัดเนี่ยก็เลยใช้ต้นกล้วยมาแทนแต่พอดีเอิญเนี่ย มันอยู่ในภาวะสงครามที่ชาวบ้านเขาเครียดแค้นฮุนเซน กับ นางมาลีที่เป็นโฆษกเนี่ยที่พูดจาหลอกลวงคนไปทั่วประเทศก็เลยใช้ต้นกล้วยเนี่ยเอารูปฮุนเซนไปแปะกับรูปมาลีไปแปะ แล้วก็ทำพิธีเผา ฮุนเซนกับมาลีเพื่อว่า เมนเนี่ยจะได้กินเฉพาะไอ้ฮุนเซนกับนางมาลีไปจะได้ไม่ต้องมากินชาวบ้านกินคนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นเลยเป็นที่มาของการจัดพิธีเผาหลอกวันนี้ครับ
มาแต่โบราณกาลที่เราทำกันตามมา เช่น มีการซ่อมแซมบูรณะเมรุใหม่ก็จะมีการเผาไอ้กล้วย มีความเชื่อว่าถ้าเมื่อเผาไอ้กล้วยแล้วคนจะมีอายุยืนไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ตั้งอายุไอ้กล้วยว่าจะเท่าไหร่ร้อยสิบเก้าร้อยสามสิบอะไรประมาณนี้ครับเป็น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 ความเชื่อนะครับ แต่ละ
ครับ
กลุ่มแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน ครับ
เอ๊ะรูปฮุนเซนกับ
อ๋อ
พลโทสุมาลี
อันนี้นึงก็เดี๋ยวจะตกกระแสนะครับนะเออ
ครับ
ก็ก็รู้กันอยู่ว่าประเทศเราก็ถูกลุกรานมาตลอด คนไทยทั้งประเทศก็ พูดกันตรงๆก็ ก็ไม่ชอบนะเออ
ครับ
คือเอาทำตรงนี้มาครับ เพื่อขายความทุกข์ความโศกให้สนุกสนานเฮฮารื่นเริงประมาณไม่มีอะไรมากครับอย่าคิดมาก
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ